สวัสดีครับ พบกับเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สรุปข่าวลิเวอร์พูล ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามวันหลังจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฝากอนาคตระยะยาวกับลิเวอร์พูลด้วยสัญญาใหม่ สาม ปี ข่าวของสโมสรหนึ่งที่สนใจจะดึงตัวเขาออกไปจากแอนฟิลด์ก็ออกมา เจมส์ เพียร์สเขียนใน The Athletic ว่าบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของยุโรปที่ติดต่อกับตัวแทนของซาลาห์เกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาของเขาที่ลิเวอร์พูลไม่น่าแปลกใจเลยที่บาร์เซโลนาจะมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้าทุกคนบนโลกใบนี้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา เพียร์สยังระบุด้วยว่าลิเวอร์พูลประทับใจในทัศนคติของซาลาห์ตลอดการเจรจาซึ่งรวมถึงความประพฤติของเขาที่มีต่อนักเตะอายุน้อยของสโมสรโดยฮาวิเอเลียตเป็นหนึ่งในรุ่นน้องที่อยู่ภายใต้ปีกของเขาในปีที่ผ่านมา เขากล่าวต่อไปว่าบุคคลระดับอาวุโสในแอนฟิลด์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาพยายามจะขยายสัญญาของซาดิโอมาเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หากกองหน้าทีมชาติเซเนกัลไม่ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อเพื่อความท้าทายครั้งใหม่เสียก่อน นอกจากนั้นยังมีประโยคหนึ่งที่อ้างว่าซาร่าได้สร้างมิตรภาพอันแนบแน่นกับเอียนรัชผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลซึ่งมีบทบาทโน้มน้าวให้เขาขยายสัญญา นั่นคือมิตรภาพที่จะนำรอยยิ้มมาสู่ใบหน้าของคุณ ชุดเยือนใหม่ของลิเวอร์พูลดูเหมือนจะรั่วไหลทางออนไลน์และแน่นอนว่ามันจะต้องแตกแยกความคิดเห็นของแฟนๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนเสื้อผู้รักษาประตูใหม่ทั้งสามแบบดูเหมือนจะถูกเปิดเผยแล้วเช่นกันโดยมีสีเหลืองที่ขัดแย้งกับข้อมูลก่อนหน้านี้ด้วยคริสเตียโนโรนัลโดที่กำลังผลักดันตัวเองเพื่อออกจากสโมสรนักข่าวคนหนึ่งอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถอนตัวจากการแข่งขันแย่งตัวดาร์วินนูนเยสกับลิเวอร์พูลเนื่องจากศรัทธาในผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของเขาเบน วูดเบิร์น อดีตเด็กมหัศจรรย์ของลิเวอร์พูลเปิดตัวกับสโมสรใหม่ของเขาอย่างเป็นทางการโดยเซ็นสัญญากับเบรสตันนอร์ทเอนด์ทีมในแชมเปี้ยนชิพหลังจากผ่านช่วงทดลองอันประสบความสำเร็จเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่น้อยสำหรับลุคแชมเบอร์แบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปีที่ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่ศูนย์ฝึกซ้อมแอคซ่า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ